Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี รถ Isuzu elf นะครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพันแปด เทอร์โบนะครับเกียร์ออโต้ นี่หน้าตานี่ไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตากันสักเท่าไหร่นะครับแต่รูปทรงนี่ อ่าประมาณนี้ใครที่เป็นแนว แคมปิ้งครับอยากได้เอาไปทำรถออกทริปนะ แบบนี้นี่สบายเลยครับข้างล่างค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูง อ่าแต่ว่าเป็นขับสองนะคันนี้ รถขับสองครับแต่ว่าก็สูงอยู่ ช่วงข้างล่างนี่มันสูงอยู่ครับสามารถ ลุยไปได้ครับถ้าพื้นปกติทั่วไป ถ้าแค่วิบากนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดได้เป็นตัวขับสี่นี่โอ้โหสบายมากนะครับคันนี้ทรงแบบนี้ด้วยนะใส่ ยางลุยๆนะครับ พื้นที่ใช้สอยแบบนี้นี่เอาไปทำอะไรได้เยอะเลยนะครับนะสายแคมปิ้งนะ ด้านบนก็มีติดแหลกมา ให้บางส่วนแล้วนะครับนี่ โอ้โห ทะเบียนเป็นป้ายเขียวนะครับจากที่เขา ติดมาในรูปนี้นะครับก็เป็น รถกระบะบรรทุกแล้วครับ คงน่าจะใช่นะครับนี่ข้างข้างในก็ กว้างขวางเลยทีเดียวครับ ส่วนด้าน ด้านหลังไม่แน่ใจครับเป็นแคปไหมนะเพราะว่าในรูปนี้ไม่ได้ระบุไว้นะครับแต่ว่า ดูทรงแล้วก็ น่าจะนอนได้นะ น่าจะเอาไว้นอนได้หรือว่าเก็บของได้นะ ด้านช่วงประตูหลังครับแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นประตูนะครับเป็นคล้ายๆแคป นะ นี่ ใครพอมีข้อมูลรุ่นนี้นะครับก็ แชร์ประสบการณ์บอกกันได้ครับว่าด้านหลังมันเป็นยังไงนะ ด้านหลัง มันเหมือนเป็นช่องระบายอากาศด้วยนะครับ แต่ไม่แน่ใจยังไงครับนี่ในรูปเขาไม่ได้ถ่ายมาครับแต่รูปทรงนี่ดูแล้ว สวยครับสวยถูกใจสายลุยครับนะ นี่เรายิ่งด้านล่างสูงๆแบบนี้ใส่ยางแบบนี้สบายครับผม จะเป็น มิติใหม่ของการ ทำรถสายแคมปิ้งเลยนะครับถ้าใครได้คันนี้ไปนะครับ ก็ราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับรถ รถคันนี้อยู่แถว หลังเมืองทองนะใครจะ สนใจเข้าไปดูตัวจริงก็ สามารถติดต่อผู้ขายได้ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับมีเบอร์โทรไว้ให้ในนั้นเรียบร้อยครับ ติดต่อได้โดยตรงครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเลยครับ ลองเข้าไปดูตัวจริงครับไปลองขับลองเทสดูก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ชอบครับชอบ ใครที่เป็นสายลุยสายแคมปิ้งนี้ได้เลยนะ นักสะสมก็ลองดูแล้วครับ ลองดูแล้วกันครับนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถใหม่ๆเข้ามาท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ